เทคโนโลยีการสื่อสารมีความสำคัญมาก ในยุคที่โลกแคบ แค่เพียงเอื้อมมือสะบัดปลายนิ้วบนมือถือ เราก็สามารถเข้าถึงคอนเทนต์ต่างๆบนโลกออนไลน์จากหลายภาษาทั่วทุกมุมโลก การแปลภาษาจึงมีความสำคัญเพื่อลดข้อจำกัดด้านการสื่อสาร และแน่นอนสำหรับนักแปล ไม่ว่าจะหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ ต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย รู้จักเลือกใช้เครื่องมือและช่องทางการทำงานในยุคที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลง นักแปลภาษาในบ้านเราเป็นที่ต้องการในหลายกลุ่มอาชีพ โดยรูปแบบงานและการสื่อสารที่เปลี่ยนไปในยุคดิจิทัล ทำให้ความต้องการคอนเทนต์ภาษาต่างประเทศมีมากขึ้นตามไปด้วย นักแปลภาษาจึงเป็นที่ต้องการในหลากหลายวงการ ทั้งงานด้านวิชาการ การศึกษา สื่อสารมวลชน การท่องเที่ยว วงการหนังสือ และยังมีอื่นๆอีกมาก ว่ากันตามตรงนักแปลภาษาสามารถทำงานได้แทบทุกวงการ ตราบเท่าที่เนื้อหางานนั้นมีความเกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศ ความต้องการการแปลภาษามีมากขึ้น การแข่งขันก็สูงขึ้นตาม ซึ่งเป็นสิ่งที่นักแปลภาษามืออาชีพต้องตระหนักเพื่อหาที่ยืนในงานสายอาชีพภายใต้การแข่งขัน อย่างการพึ่งพาเทคโนโลยีเพื่อนำมาช่วยจัดการงานต่างๆให้ง่ายขึ้น ปัจจุบันมีแอปพลิเคชันและเว็บไซต์แปลภาษาฟรีอย่าง Google Translate ที่ไม่ว่าใครก็สามารถเข้าถึงได้และใช้งานได้ฟรีอย่างไม่จำกัด แต่ก็คงพึ่งพาได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้น ใช้แปลคำหรือประโยคง่ายๆ นั่นก็เป็นเพราะความซับซ้อนของแต่ละภาษา ซึ่งการแปลจะไม่เป็นธรรมชาติ หรือเรียงคำในประโยคได้ไม่ถูกหลักที่เราใช้สื่อสารกันในชีวิตจริง ยิ่งถ้าป้อนข้อความยาวๆเข้าไปสักหนึ่งย่อหน้า ในบางข้อความภาษาที่แปลออกมานั้นจะดูแปลกๆ นำไปใช้งานจริงไม่ได้ ดังนั้นนักแปลภาษาทั้งมืออาชีพและมือสมัครเล่น ที่หวังพึ่งพา Google แปลภาษา คงต้องระวังเรื่องของคำแปลที่ Google ตั้งใจแปลให้เรา เพราะภาษาที่แปลออกมานั้นอาจจะอ่านไม่เข้าใจทั้งหมด หรือที่เรามักพูดกันแบบติดตลกว่าภาษาหุ่นยนต์ นอกจากความสามารถที่ดูเหมือนยังแปลได้ไม่สมบูรณ์ของแอปแปลภาษาแล้ว การแปลที่ให้อารมณ์ความรู้สึกพิเศษ การใช้คำหรือสำนวนที่สละสลวย การแปลเพื่อต้องการความหมายลึกซึ้ง ก็ยังไม่สามารถทำได้ดี ต้องให้นักแปลภาษาที่เป็นมนุษย์ที่เข้าใจวัฒนธรรมของชาติเจ้าของภาษาเป็นอย่างดี จึงจะสามารถแปลงานละเอียดได้เช่นนี้ อย่างนั้นนักแปลภาษาจะพึ่งพาเทคโนโลยีในแง่มุมไหนได้บ้าง ในยุคที่ใครเร็วใครได้ นักแปลภาษาต้องหาตัวช่วยเพื่ออาชีพนักแปลของตนมั่นคง และอยู่ได้ในยุคที่ใครๆก็เข้าถึงเทคโนโลยีได้ ความรวดเร็วและว่องไวในการแปล การติดต่อและการเข้าถึงกลุ่มลูกค้า หรือแหล่งการจ้างงานจึงเป็นสิ่งสำคัญ ปัจจุบันเรามีอีเมล ไลน์ Messenger แฟนเพจ เว็บไซต์ และช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมาก สิ่งเหล่านี้เป็นได้ทั้งช่องทางการติดต่อ และพื้นที่โชว์ผลงานของเหล่านักแปลชั้นดี แถมยังมีพื้นที่ฝากไฟล์แบบดิจิทัลรองรับการส่งข้อมูลปริมาณมากๆ โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที พื้นที่จัดเก็บและแชร์งานอย่าง Cloud Storage จัดเก็บข้อมูลง่าย แชร์ให้ลูกค้าด้วยลิงก์ก็สะดวก Google Docs ใช้สร้างและแชร์เอกสารงานแปล พร้อมการแก้ไขได้แบบทันทีหากมีการแก้ไข และสามารถทำที่ไหนก็ได้ หรือจะให้ทีมงานช่วยแก้ไขงาน ก็ง่ายเพียงแค่ล็อกอินเข้าระบบ จากที่ไหนก็สามารถทำได้แล้ว นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเทคโนโลยีที่นักแปลภาษาจะนำมาใช้ติดต่อรับและส่งงานกับลูกค้าได้แบบ smart ไม่ต้องวุ่นวายกับกระดาษเป็นบึกๆ สามารถตรวจงานก่อนแล้วค่อยปริ้นออกมาใช้งาน ลดขั้นตอนและค่าใช้จ่าย อยู่ที่ไหนนักแปลก็ทำงานได้ ไม่จำเป็นต้องนั่งประจำสำนักงาน นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันที่รวบรวมพวกคำศัพท์เฉพาะ อย่างศัพท์ทางการแพทย์ ศัพท์ทางกฎหมาย ศัพท์ทางด้านงานวิศวกรรม คนที่ทำงานล่ามที่ต้องการทำหน้าที่แปลภาษากันสดๆ ส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทที่ทำงานเกี่ยวข้องกับบุคคลต่างชาติ ซึ่งต้องทำหน้าที่แปลภาษาในห้องประชุม ซึ่งนักแปลเหล่านี้ก็จะมีความถนัดเฉพาะตัวไม่เหมือนกัน แม้นักแปลภาษาจะสามารถทำงานได้หลายกลุ่มอาชีพก็ตาม แต่หลายคนก็จะมีสายที่ถนัดเฉพาะตัว อย่างถ้าเป็นงานที่ต้องแปลเกี่ยวกับข้อความทางกฎหมาย ก็ไปโหลดแอปที่รวบรวมชุดคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายติดมือถือไว้ คล้ายเป็นดิกชันนารีดิจิทัล เผื่อยามฉุกเฉินที่เรานึกคำแปลไม่ออกจริงๆ จะได้สามารถเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์คับขัน ไม่ว่าเทคโนโลยีจะฉลาดแค่ไหนก็ยังมีข้อจำกัด ข้อควรระวังในการใช้เทคโนโลยีของนักแปล คือความรู้ความสามารถของผู้ใช้งานที่เป็นมนุษย์ต่างหาก ที่มีความสร้างสรรค์และยืดหยุ่นเพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์ อย่างนักแปลภาษาก็คงจะใช้แอปแปลภาษาช่วยแปลได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น ที่เหลือต้องใช้ความรู้ความชำนาญของนักแปลแต่ละคนเอง แต่ก็พอมีบางแง่มุมที่นักแปลจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีในยุคดิจิทัลช่วยในการทำงาน คือช่องทางการหาลูกค้า การลงประกาศตามเว็บไซต์หรือโซเชียลต่างๆ การรับส่งงานระหว่างนักแปลกับลูกค้า การสร้างระบบชำระเงินแบบออนไลน์ สร้างความต่างระหว่างเรากับคู่แข่ง และเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า และอื่นๆอีกมากตามความคิดแต่ละคนที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมา